Ming Yuekong เฝ้าดู Ming Tiantian จากไปจากนั้นยืนขึ้นหันหลังและออกจากสนามเขาไปที่หลิงซานซึ่งชูชูอาศัยอยู่ตั้งแต่ชูชูกลับมาจากตระกูลยูเธอรู้สึกหดหู่ใจลุงยูเอคอง เมื่อเห็น Ming Yuekong ปรากฏขึ้นชูชูที่เหม่อลอยก็ลุกขึ้นและร้องเรียกจูตู่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ Ming Yuekong ถามด้วยรอยยิ้มชูชูส่ายหัวของเธอและพูดว่าฉันไม่ได้คิดอะไรเลย คุณอยากออกไปข้างนอกไหม Ming Yuekong ถามหันกลับมา ชูชูผงะเล็กน้อย Ming Yuekong พยักหน้าและพูดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าน้ำแข็ง หือใบหน้าของชูชูเต็มไปด้วยความสงสัยมันเริ่มเมื่อหลายปีก่อนหมิงเย่คงเล่าเรื่องตระกูลน้ำแข็งปีกของยูสุทะลุผ่านอาณาจักรและเข้าสู่ Holy Heavenly Lord ครั้งนี้ยูสุส่งเขาพาเทียนซุนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าน้ำแข็งฉันวางแผนที่จะพาคุณไปกับฉันที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ของเผ่าน้ำแข็งอัญญประกาศคู่ด้วยความไม่พอใจเขาพูดว่าทำไมคุณพาฉันไปที่นั่นฉันไม่ต้องการพบเขา Ming Yuekong พูดด้วยรอยยิ้ม ฉันได้ข่าวว่าคราวนี้ฉันทำร้ายผู้อาวุโสของเผ่ายูผู้แข็งแกร่ง เทียนซุนผู้ศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่ฉันใช้คือแหล่งภายนอกพลังงานดาบที่ก่อตัวขึ้นโดยดาวและในระนาบภายนอก แทบไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่เชี่ยวชาญดาวดั้งเดิมของระนาบนับไม่ถ้วน และมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นและนั่นคือเจียงเฉินเมื่อได้ยินเช่นนี้ฉูฉูก็ตกใจคุณหมายความว่า เขามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือหมิงเย่คงส่ายหัวเล็กน้อยและพูดว่า ฉันไม่รู้แต่ฉันเดาได้คร่าวๆในบรรดานักบุญทั้งสามนั้นคนหนึ่งอยู่กับเจียงเฉินในระนาบรอบนอกเขาติดตามเจียงเฉินเจียงเฉินต้องสอนเขาถึงวิถีดั้งเดิมของระนาบต่างๆส่วนอีกคนหนึ่งอาจเป็นไทลาที่พาเจียงเฉินไปครั้งสุดท้ายกับตระกูลหยู อีกคนหนึ่งคือเจียงเฉินแม้ว่าเขาจะมีศักยภาพที่ดีเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะไปถึงอาณาจักรสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ ชูชูถามอย่างสงสัย Ming Yuekong ผายมือเล็กน้อยและพูดว่า ฉันไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้นฉันจึงวางแผนที่จะพาคุณไปดูถ้าเจียงเชนเข้าร่วมกองกำลังจริงๆเขาควรจะมีส่วนร่วมในความคับข้องใจระหว่างไอซ์แคลนและเผ่าโบราณทั้งสี่ในหมู่พวกเขา นี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณด้วยเผ่าน้ำแข็งที่เกี่ยวข้องกับเผ่ายูเผ่ายูไม่น่าจะหนีไปได้ในเวลาอันสั้น โอเคฉันจะไป ชูชูไม่ลังเลเลยอืมเตรียมตัวให้พร้อมแล้วออกเดินทางทันที Ming Yuekong กล่าวชายผู้แข็งแกร่งคนใดในตระกูลที่บิดาวางแผนจะส่งในครั้งนี้ ชูชูถามเท่าที่ฉันกังวลครอบครัวของฉันแค่เดินไปรอบๆเมื่อเผ่าน้ำแข็งถูกทำลายล้างเผ่าหยูเป็นผู้นำและเผ่าโบราณโบราณทั้งสี่ก็เป็นเพียงผู้ติดตามยิ่งกว่านั้นผู้ที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ จากครอบครัวของเราถูกกำจัดพ่อของคุณสามารถวางเรื่องนี้ได้ มิ่งยูเอคองกล่าวเขาติดตามมิงเชียนมาเป็นเวลานานและเขารู้จักมิงเชียนเป็นอย่างดี โดยพื้นฐานแล้วเขาเข้าใจสิ่งที่ปรมาจารย์คิดและวางแผนยิ่งไปกว่านั้นสิ่งเหล่านี้เขาทำโดยพื้นฐานแล้ว จุดประสงค์ของการปรากฏตัวของเขาในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อจัดการกับไอเรสแต่เพื่อหาโอกาสดูว่าเป็นไปได้ไหมที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกับไอเรสอย่างลับๆสำหรับสิ่งเหล่านี้ปรมาจารย์ไม่สามารถออกมาด้วยตนเองได้และเขาไม่สามารถปล่อยให้สี่เผ่าโบราณถูกจับได้เป็นการดีที่สุดสำหรับเขาที่จะออกมาข้างหน้าแม้ว่าเรื่องนี้จะถูกเปิดเผยในท้ายที่สุด ตระกูลหมิงสามารถผลักดันความรับผิดชอบทั้งหมดที่มีต่อเขาเพื่อให้ตระกูลหมิงสามารถล่าถอยได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ชูชูไม่มีอะไรต้องเตรียมหลังจากเรียนรู้ว่าเรื่องนี้อาจมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับเจียงเชนเธอต้องการไปดูไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอติดตามมิงยูเอคองและรีบออกจากมิ่งสุมิ่งสุยอดเขาหลัก ด้านหลังภูเขาบนหน้าผาหมิงเทียนมองดูหมิงเย่คงพาฉูจือออกไปใบหน้าของเขาสงบมากไม่มีสีหน้าผันผวนใดๆท่านหลอดท่านคิดเรื่องนี้ชัดเจนแล้วหรือ เงามืดปรากฏขึ้นข้างหลังเขาเงาเป็นภาพลวงตาและไม่แน่ชัดว่าเป็นชายหรือหญิงหรือแก่หรือหนุ่มหมิงเทียนปิดปากและไอเบาๆเมื่อเขาเอามือออกไปมีเลือดอยู่ในมืออาจารย์สบายดีไหมเงาอดไม่ได้ที่จะกังวล ไม่มีอะไรร้ายแรงแค่ว่าข้ารีบร้อนเกินไปข้าล้มเหลวในการโจมตีครึ่งก้าวซึ่งทำให้ร่างกายข้าเสียหายข้าจึงล่าถอยจากนี้ไปการกระทำทั้งหมดของตระกูลหมิงไม่มีอะไรทำกับฉันหลังจากพูดสิ่งนี้มิงเชียน ก็หายไปอยู่กับที่ฮาเดสถูกส่งไปเจียงเฉินยังเดินผ่านโลกมืดไม่หยุดเขาเดินตามเส้นทางที่ไทลากำหนดและในไม่ช้าก็มาถึงที่ที่ไทร่าชี้ในบริเวณนี้ยังมีการแข่งขัน อย่างไรก็ตามเผ่าพันธุ์ดึกดำบรรพ์นี้ไม่แข็งแกร่งมากนักในโลกมืดมันเป็นเพียงหนึ่งในเผ่าพันธุ์มืดนับไม่ถ้วน สถานที่นี้ยังเป็นทางเดียวที่ฮาเดสจะไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งเผ่าพันธุ์น้ำแข็ง หากพวกเขาไปที่อื่นพวกเขาจะหันไปไกล เจียงเชนกำลังรออยู่ในบริเวณนี้อย่างไรก็ตามหลังจากรอมาหลายปีเขาก็ไม่พบสิ่งมีชีวิตใดๆจากฮาเดสที่เดินผ่านมาเป็นไปได้ไหมว่าตระกูลหมิงไม่ได้ผ่านที่นี่หรือฉันพลาดไป เจียงเฉินขมวดคิ้วเขาไม่รีบร้อนแต่รออย่างอดทนเขาตั้งใจจะรออีก สามพัน ปีหากตระกูลหมิงไม่ผ่านสถานที่แห่งนี้ภายใน สามพัน ปีเขาจะหันหลังกลับและกลับไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าน้ำแข็ง ย้อนกลับไป สามพัน ปีต่อมามันเกือบจะเป็นเวลาที่สี่เผ่าโบราณรวมตัวกันเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าและในพริบตาเวลาผ่านไปกว่าพันปี มากกว่า หนึ่งพัน ปีต่อมาเรือรบบินได้ปรากฏขึ้นภายในขอบเขตการรับรู้ของเจียงเชนเรือรบบินลำนี้มีขนาดใหญ่มากมีธงซึ่งเป็นตัวแทนของนรก หลังจากสัมผัสทั้งหมดนี้เจียงเชนก็หายไปทันทีและในวินาทีต่อมาเขาก็ปรากฏตัวขึ้นในความมืดที่สว่างไสวหลังจากที่เขาปรากฏตัวได้สักพักเรือรบที่บินได้ก็ปรากฏขึ้นในสายตา เรือรบที่บินอยู่หยุดอยู่ตรงหน้าเขาบนดาดฟ้าของเรือรบชายหญิงคู่หนึ่งปรากฏตัวขึ้นสิ่งมีชีวิตอะไรขวางทาง ใบหน้าของ Ming Yuekong เฉยเมยและเสียงตะโกนเย็นชาก็ดังก้อง เจียงเชนคืนรูปลักษณ์ของเขาและเปลี่ยนเป็นเจียงซิจิอูก่อนหน้านี้เขายิ้มและพูดว่าไม่ได้เจอกันนาน นี่เจ้าเด็กมานี่สิ Ming Yuekong โบกมือของเขาและข้อจำกัดการก่อตัวของเรือรบบินก็ถูกยกขึ้น เจียงเฉินปรากฏตัวบนเรือบินพร้อมกับร่างของเขา หลังจากไม่รู้สึกถึงสิ่งมีชีวิตอื่นใดบนเรือเหาะเขาก็กลับไปเป็นรูปลักษณ์เดิมมองชูชูข้างๆเขากอดเธอไว้ในอ้อมแขนของเขาและพูดอย่างอ่อนโยนว่าชูชูไอ Ming Yuekong กระแอมเบาๆหลายครั้ง ชูชูผลักเจียงเชนออกไปทันเวลาเจ้าหนูเจ้าช่างกล้าหาญยิ่งนักหมิงเย่คงพูดเรียบๆถ้าสิ่งนี้หลุดออกไปสิบชีวิตก็ไม่เพียงพอสำหรับเจ้าที่จะสูญเสียเจียงเฉินหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าไม่ใช่ว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใด ใช่แล้วทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่พ่อหนุ่มคุณไม่ได้รอเราอยู่ใช่ไหม Ming Yuekong ถามฉูฉูก็สงสัยเช่นกันและถามเรื่องของเผ่าน้ำแข็งเกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่ เอ๊ะเจียงเฉินผงะเล็กน้อยคุณรู้ได้อย่างไรว่ามันเกี่ยวข้องกับฉัน Ming Yuekong กล่าว เพราะข่าวมาจากตระกูลยูว่าหนึ่งในโรงไฟฟ้าที่โจมตียูลิวใช้พลังงานดาบดาวดั้งเดิมและระนาบด้านนอกมีคุณอยู่นับไม่ถ้วน ด้วยวิธีดั้งเดิมมันบอกว่าอยู่ข้างใน Ming Yuekong หันหลังกลับและจากไปเรือบินในห้อง Ming Yuekong ถามเจ้าหญิงแห่งเผ่าน้ำแข็งปรากฏตัวหรือไม่ เจียงเชนมองไปที่ Ming Yuekong คิ้วของเขาขมวดเล็กน้อยเขาไม่รู้ว่าเขาควรเชื่อ Ming Yuekong หรือไม่ แม้ว่าครั้งหนึ่ง Ming Yuekong จะให้ดอกบัวเมคาสูงสุดแก่เขาแต่เขาก็หยิบบางอย่างแลกเปลี่ยนในครั้งนั้น จากนั้น Ming Yuekong ช่วยให้เขาหลบหนี อย่างไรก็ตาม Ming Yuekong นั้นแข็งแกร่งที่สุดในตระกูลมิ่งและกลุ่มมิ่งก็เป็นหนึ่งในสี่กลุ่มมืดโบราณเจียงเชนไม่รู้ว่านี่คือเผ่าพันธุ์ใด ที่รักลุงหยูคงเป็นคนดีมากคุณวางใจได้ชูชูเห็นความลังเลของเจียงเฉินเจียงเชนเหลือบมองชูชูและพูดว่าในเมื่อชูชูได้พูดเช่นนั้นแล้วคราวนี้ฉันจะเชื่อคุณเขา มองไปที่ Ming Yuekong อีกครั้งและพูดว่าถูกต้องเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับฉันจริงๆฉันไปที่โลกมืดคราวนี้ส่วนใหญ่เพื่อค้นหาวิญญาณน้ำแข็งที่มีค่าที่สุดที่เผ่าน้ำแข็งทิ้งไว้ในชาติที่ แล้วฉันเข้าไปในอนุสรณ์สถานของเผ่าน้ำแข็งฉันตายในชาติที่แล้วเพราะเบาะแสของน้ำแข็งวิญญาณฉันได้เบาะแสของบิงโพดังนั้นฉันจึงรีบไปอีกครั้งเจียงเชนเพียงแค่เล่าเรื่องของเรื่องนี้ อีกครึ่งก้าวจะถึงยอดเขาหวังชิงแต่ไม่สามารถเข้าถึงยอดเขาหวังชิงได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้หมิงเย่คงกอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง บางทีสี่เผ่าโบราณที่มืดมนได้ปิดล้อมเผ่าน้ำแข็งในตอนนั้นไม่ใช่แค่เพื่อสมบัติทั้งสามของเผ่าน้ำแข็งแต่อาจเป็นเพราะพวกเขาได้เรียนรู้ว่าเผ่าน้ำแข็งมีชายที่แข็งแกร่งมาก และกังวลว่าสถานะของเผ่าโบราณทั้งสี่เผ่าจะไม่รับประกันพวกเขาเข้าร่วมกองกำลังเพื่อโจมตีไอเรส Ming Yuekong พึมพำเบาพึมพำเบาเจียงเชนไม่สนใจเรื่องเหล่านี้เช่นกัน ตอนนี้เขาต้องการรู้ว่ากลุ่มโบราณมืดทั้งสี่จะทำอย่างไรต่อไปซึ่งเป็นเหตุผลหลักว่าทำไมเขาถึงรอครึ่งก้าวสำหรับกลุ่มหญิงในครั้งนี้ ถูกต้อง Ming Yuekong ชำเลืองมองเจียงเชนและพูดว่าฉันบอกข่าวร้ายบางอย่างแก่คุณอะไรนะ เจียงเชนมองไปที่เขา Ming Yuekong กล่าวว่า ยู อี ของยูแคลนได้บุกเข้าไปในเซนต์เฮเว่นเอ็กซอลเทดเรียวและได้ออกจากศูนย์ละกากรไปแล้วคราวนี้ยูแคลนส่งยูอีเพื่อนำทีมไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของไอแคลน และหลังจากเรื่องของไอแคลน สิ้นสุดลงแล้วบางทีอาจถึงเวลาที่ไอแคลนจะแต่งงานกับฉันและถึงเวลาที่ชูชูจะแต่งงานแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงเชนกอดไม่ได้ที่จะกำหมัด แน่นชูชูมองไปที่เจียงเชนอย่างเสน่หาและพูดว่าที่รักไม่ต้องกังวลแม้ว่าฉันตายฉันก็จะไม่แต่งงานกับยูอีคนนั้นเจียงเชนก็มองไปที่เธอเช่นกันและทำสัญญาที่รักษาไว้อย่า อัญญประกาศเดี่ยวไม่ต้องห่วงไม่ว่ายังไงก็ตามฉันจะไม่ให้คุณแต่งงานกับฉันคุณเป็นภรรยาของฉันคุณเป็นของฉันไม่มีใครแย่งมันไปได้และใครก็ตามที่พรากมันไปฉันจะทำลายครอบครัวของเขาทั้งหมด Ming Yuekong กล่าวพร้อมกับรอย ยิ้มจางๆเจียงเฉินด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของคุณ คุณไม่สามารถต่อสู้กับตระกูลอยู่ได้เลยตอนนี้คุณมีทางเดียวเท่านั้น หือเจียงเฉินมองไปที่หมิงเย่คง Ming Yuekong กล่าวว่าวิธีเดียวคือการรวมตัวกับไอซ์แคลนคุณยังบอกด้วยว่าเจ้าหญิงไอซ์แคลนได้เข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เพื่อล่าถอยเมื่อเธอออกจากศุลกากรเธอจะเป็นหลอดสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์และนอกเหนือจากน้ำแข็งแคลน Princess เป็นครึ่งก้าวของไท่ซ่างแวงกิ้งแม้ว่าโรงไฟฟ้าที่จุดสูงสุดจะบ้าแต่ก็น่ากลัวมากนอกจากโรงไฟฟ้าเทียนซุนอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เคียงข้างคุณแล้วหากคุณสามารถชักชวนโรงไฟฟ้าของกลุ่มไททัน ให้เข้าร่วมกับคุณได้แม้ว่าคุณจะไม่สามารถเผชิญหน้ากับตระกูลยูได้โดยตรงแต่ก็ไม่เป็นไรที่จะสร้างปัญหาให้กับตระกูลยูแม้ว่า อัญญประกาศคู่เขาเปลี่ยนเรื่องและพูดต่อแม้ว่ากลุ่มของเราไม่สามารถช่วยคุณได้ในที่โล่งแต่เราสามารถช่วยคุณได้อย่างลับๆ Ming Yuekong พูดช้าๆต้นเหตุคืออยู่ยี่ถ้าคุณฆ่าอยู่ยี่การแต่งงานครั้งนี้ก็จะถูกยกเลิกโดยธรรมชาติ แม้ว่าจะไม่สามารถยกเลิกได้แต่ก็จะล่าช้าสิ่งนี้จะทำให้คุณมีเวลามากกว่านี้ จงเติบโตขึ้น Ming Yuekong ชี้ให้เห็นเส้นทางที่สดใสสำหรับเจียงเฉินโดยไม่รู้ตัว จุดประสงค์ของการมาเยือนครั้งนี้คือเพื่อดูว่าเขาสามารถรวมตัวกับไอแคลนอย่างลับๆเพื่อสร้างปัญหาให้กับยูแคลนและแม้แต่แคลนโบราณอื่นๆได้หรือไม่ เจียงเฉินปรากฏตัวโดยไม่คาดคิดมีสายสัมพันธ์นับไม่ถ้วนระหว่างเจียงเฉินและฉูฉูมันจะดีที่สุดถ้าเจียงเชนก้าวไปข้างหน้าในเรื่องนี้ และเดิมทีเจียงเชนวางแผนที่จะรวมตัวกับไอแคลนแต่ระดับการฝึกฝนของเขายังต่ำและเจ้าหญิงบิงคิงแห่งไอแคลนอาจไม่ได้สนใจเขาเขาหลงทางในความคิด หากคุณต้องการให้บิงกิ้งร่วมมือกับเขาคุณต้องโทรหากวนแลนเป็นอย่างไรบ้าง Ming Yuekong มองไปที่เขาและถามมีวิธีใดบ้างที่จะร่วมมือกับเจ้าหญิงแห่งเผ่าน้ำแข็งและหาโอกาสที่จะทำลายยูอี เจียงเชนแตะขมับของเขาเบาๆและพูดว่ามันค่อนข้างยากแต่ฉันจะคิดเกี่ยวกับมันโดยเร็วที่สุด วิธีอัญญประกาศคู่มีอีกวิธีหนึ่ง Ming Yuekong เตือนคุณทำเรื่องนี้แบบเจียงซีจิอูและคุณทำไม่ได้ในฐานะเจียงเชนคุณต้องเปลี่ยนตัวตนของคุณมิฉะนั้นยูอีเมื่อคุณตายคุณจะต้องทนรับความโกรธแค้นของตระกูลยูและเมื่อตระกูลยูตอบโต้ แม้แต่ระนาบกลางด้านนอกก็จะเสร็จสิ้นฉันรู้เจียงเชนกดขมับของเขาเบาๆตกลงคุณไปเถอะอย่าตามเราคุณตามเรามาแล้วคุณก็พบกับชนเผ่าโบราณทั้งสี่ฉันมิ่งสุไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจนและมิ่งสุกำลังพักฟื้นอยู่ในขณะนี้และฉันไม่ไม่อยากลำบากแต่จะมีปัญหามากขึ้นในอนาคต ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือคุณสามารถติดต่อฉันอย่างลับๆกล่าวหมิงเย่คงให้คำจารึกแก่เจียงเฉินคุณเก็บคำจารึกนี้ไว้ถือคำจารึกนี้ไว้คุณสามารถติดต่อฉันได้ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหนหากคุณติดต่อฉันฉันจะตอบกลับโดยเร็วที่สุด ตกลงเจียงเฉินอพูดจารึกที่ Ming Yuekong มอบให้คุณสามีระวังตัวด้วยฉูฉูเห็นว่าเจียงเฉินกำลังจะจากไปอีกครั้งใบหน้าสวยของเธอก็แสดงความไม่เต็มใจเช่นกัน เจียงเชนยิ้มและพูดว่า ไม่ต้องกังวลจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ร่างกายของฉันแข็งแกร่งมากและระดับการฝึกฝนของฉันก็ดีขึ้นเช่นกันในอนาคตฉันจะทำลายตระกูลยูแน่นอนและกลายเป็นผู้นำสูงสุดของโลกที่มืดมิดนี้ท่านลอร์ด จะไม่มีใครพยายามกลั่นแกล้งเจ้าเมื่อถึงเวลาไปกันเถอะเจียงเฉินโบกมือลาชูชูอย่างไม่ใส่ใจร่างของเขาหายไปบนเรือเหาะและไม่นานลมหายใจของเขาก็หายไปในบริเวณนี้ เด็กคนนี้ทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆฉันไม่คิดว่าเขาจะปล่อยเจ้าหญิงแห่งไอเรส Ming Yuekong ดูผ่อนคลาย เดิมทีมันจะลำบากมากที่จะรวมกับไอแคลนในครั้งนี้ แต่เจียงเชนปรากฏตัวครึ่งทางและแก้ไขเรื่องนี้ได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้มิ่งแคลนสามารถอยู่นอกเรื่องได้ดูไอแคลนและยูแคลนและแม้แต่พระเจ้า แคลนบูเรียวแคลนสามการแข่งขันใหญ่ต่อสู้แม้ว่าเผ่าน้ำแข็งจะไม่สามารถทำลายสามเผ่าโบราณได้แต่พวกเขาก็สามารถทำร้ายสามเผ่าโบราณของยูแคลนก็อดแคลนและบูเรียวแคลนได้เพียงแค่ก้าวครึ่งก้าวไปยังจุดสูงสุดของแวงกิ้ง Ming Yuekong ดูผ่อนคลายในขณะที่จู่ๆดูกังวลเป็นเวลานานแล้วที่เธอกลับมาที่เผ่าหมิงและเธอก็ชัดเจนมากเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเผ่าโบราณมืดทั้งสี่ เธอกังวลมากว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจียงเชนจะเกิดอุบัติเหตุไปกันเถอะไปต่อ Ming Yuekong เร่งเรือเหาะให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าและเรือเหาะก็เดินทางอย่างรวดเร็วผ่านโลกมืดอันไร้ขอบเขต และปรากฏตัวขึ้นในพื้นที่ห่างไกลอย่างมากในชั่วพริบตาเจียงเฉินก็รีบกลับไปทางเดียวกัน เขายังคงใช้ฟรีและใช้งานง่ายแม้จะมีความแข็งแกร่งในปัจจุบันเขาก็ไม่สามารถตามยานบินของตระกูลหมิงได้แต่เขาไม่มีอะไรต้องกังวลเกี่ยวกับ เพราะแม้ว่าเขาจะรีบกลับมาก่อนที่สี่เผ่าโบราณที่ยิ่งใหญ่จะมารวมตัวกันเขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก